ข่าวอรุณสวัสดิ์ของเรานะคะยังเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมแล้วก็การเข้าขอกระชับพื้นที่นะคะจากเจ้าหน้าที่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็ล่าสุดนะคะบรรยากาศตรงที่มีการชุมนุมเนี่ยก็เคลียร์พื้นที่ได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามรายงานสดนะคะจากผู้สื่อข่าวของเราคุณพรทิวากันทิยาใจบริเวณที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
คุณพรทิวาเชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้มีการประกาศพรกฉุกเฉินนะคะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครล่าสุดตอนนี้ค่ะบรรยากาศที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลนะคะได้มีการขอเคลียร์พื้นที่ค่ะมีเจ้าหน้าที่จากกทมเข้ามาทำความสะอาดนะคะเราจะพาคุณผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆทำเนียบรัฐบาลณขณะนี้นะคะมีการเข้าเคลียร์พื้นที่นะคะทำความสะอาดบริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลค่ะมีการยกแผงเหล็กกั้นรั้วออกแล้วนะคะส่วนภายในทำเนียบรัฐบาลชั้นในนะคะตอนนี้ยังไม่ได้อนุญาตให้เจ้าหน้าที่และก็สื่อมวลชนเข้าไปค่ะ พาคุณผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆนะคะตอนนี้ก็มีการเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดนะคะส่วนกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเริ่มทยอยถอนกำลังออกไปจากแนวกั้นรั้วแล้วนะคะ ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศของเอ่อพื้นที่ทำเนียบรัฐบาลชั้นในนะคะ พาคุณผู้ชมดูบรรยากาศด้านในชัดๆนะคะ ยังไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนและก็เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติงานภายในทำเนียบรัฐบาลชั้นในค่ะ พาคุณผู้ชมดูบริเวณถนนพิษณุโลกนะคะ ตอนนี้ ค่ะการจราจรบนถนนพิษณุโลกนะคะก็เริ่มมีการสัญจรเป็นปกติแล้วค่ะมีการเปิดให้รถเข้ามา ส่วนบริเวณ สะพานชมัยมรุเชษฐ์ตอนนี้นะคะก็มีการนำแผงเหล็กยกแผงเหล็กออกไปแล้วค่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาทำความสะอาดนะคะเคลียร์พื้นที่ค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็จะมีรถฉีดน้ำนะคะเข้ามาทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่ค่ะ พาคุณผู้ชมลงไปดู บริเวณ หน้า มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะตอนนี้ก็ได้มีการถอนกำลังเจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่แล้วค่ะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะยังมีกำลังเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ค่ะตอนนี้ก็ได้มีการถอนกำลังเจ้าหน้าที่ออกจากจุดต่างๆกลับไปยังหน่วยนะคะซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็จะมีการนำรถโดยสารขนกำลังพลออกนอกพื้นที่นับร้อยคันนะคะผ่านไปผ่านมาทั้งรถตู้และรถบัสแล้วก็รถประจำสถานีตำรวจต่างๆทั่วประเทศค่ะการจราจรที่แยกพนิชยการก็มีการเปิดใช้งานตามปกติได้แล้วนะคะ ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศที่บริเวณทำเนียบหน้าทำเนียบรัฐบาลนะคะส่วนในวันนี้ภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะจะมีรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนเข้าพบนะคะซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าจะอนุญาตให้เข้าพบได้ในทำเนียบรัฐบาลหรือไม่ค่ะสำหรับตอนนี้ก็ยังไม่มีการให้สื่อมวลชนและก็เจ้าหน้าที่เข้าไปปฏิบัติการในทำเนียบได้ค่ะและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดจากหน้าทำเนียบรัฐบาลจุดที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณพรทิวาค่ะ
อืม
นี่ค่ะก็เป็นสดๆตั้งแต่เช้าเลยนะคะก็จะเห็นว่าหลังจากที่มีการเข้าไปสลายการชุมนุมเมื่อช่วงเช้าเมื่อที่ผ่านมา
ครับ อืม ครับ
จนถึงตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งหน่อยๆใช้เวลาไม่มากเลยในการที่จะไป
ใช่ อืม
สลายการชุมนุมแล้วก็ไปเคลียร์พื้นที่อย่างที่คุณพรทิวารายงานก็จะเห็นนะคะว่าบริเวณใน
ครับ อืม
ข้างๆทำเนียบเนี่ยก็มีเจ้าที่ไปเคลียร์พื้นที่ไปเก็บกวาดส่วนด้านในเนี่ยก็ยังไม่เปิดให้ทั้งสื่อมวลชนหรือว่าเจ้าที่นะคะเข้าไป
ใช่ ครับ อืม
ข้างในส่วนนายหวังอี้นะคะ
รัฐมนตรีต่างประเทศจีน
รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนที่จะมาพบนายกเนี่ยวันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะว่าท่านนายกเนี่ยจะ ไปพบกันที่จุดไหนอะไรยังไงนะคะ
กำหนดนัดหมายที่ไหนแทน อืม คือล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมตอนประมาณ หกโมงที่ผ่านมาเนี่ยเส้นทางสัญจรรอบๆทำเนียบรัฐบาลเนี่ยสามารถเปิดให้รถวิ่งผ่านได้ตามปกติแล้วนะครับ แต่ว่าประตูทำเนียบยังคงปิดอยู่ แล้วก็ยังไม่มีคำสั่งกลับคำสั่งเดิม คือคำสั่งเดิมเนี่ยให้ปิดไปก่อนวันนี้ไม่มีการทำการ แต่ว่าจนล่าสุดยังไม่มีคำสั่งอนุญาตออกมาว่าตกลงจะให้ข้าราชการเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานแล้วก็สื่อมวลชนสามารถเข้าทำเนียบได้หรือไม่
ค่ะ อืม ค่ะ
ในขณะที่เจ้าหน้าที่กทมเขตดุสิตก็ได้เริ่มทำความสะอาดถนนเรียบร้อยแล้วตั้งแต่แยกมิสกวันไปจนถึงแยกนางเลิ้งนะครับ
อืม
แล้วก็มีรายงานว่าเมื่อช่วงประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมามีกำลังทหารจากกาญจนบุรีหนึ่งกองร้อยเข้าประจำการข้างในรั้วทำเนียบรัฐบาลด้วยครับ
ค่ะ